สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot นะครับก็วันนี้เป็นวันพิเศษสุดๆเลย ก็ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ผมก็เดินมาที่บ้านจงนะครับ ก็มาดูไร่อะโวคาโดด้วยแล้วก็มาดู บ้านจงด้วยนะครับว่าตอนนี้จงอยู่กันยังไงนะครับผมไม่ได้มาเป็นเดือนๆละ ก็ตอนนี้กำลังเดินลงไปบ้านจงอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกก็เลยไม่กล้าเอามอไซค์ลงมานะครับเพราะฝนตกใหม่ๆเนี่ยทางจะลื่นมาก กลัวมันหนักนะครับตอนนี้ยังไม่ลื่นหรอกแต่ว่ากลัวถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้นะครับ ยางผมเนี่ยเริ่มหมดละยางมอไซค์ ก็เดี๋ยวหน้าฝนค่อยเปลี่ยนเอาจริงเอาจังนะครับส่วนตอนนี้เนี่ย ก็ใช้ยางเดินไปก่อน ก็วันนี้นะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นหน้าแล้งอยู่วันนี้ก็เป็นไงไม่รู้ครับฝนตก ก็หลังจากแผ่นดินไหวมาได้ 4-5 วันก็เกิดฝนตกเลยนะครับ ก็วันนี้จะไปดูบ้านจงแล้วก็ไปดูสวนอะโวคาโดว่าเป็นยังไงกันบ้างในวันที่ฝนตกปล่อยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ร้องด้วย นี่เลยไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือเปล่านะครับ ภูเขาทุกฝั่งทุกฟาก บางต้นไม้ต้นไม้บางต้นก็เขียวๆอยู่แล้วก็ ภูเขาส่วนมากเนี่ยก็แล้งๆแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง แต่เกิดยังไงไม่รู้ฝนตกเฉยเลยนะครับ แปลกมากช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับปีนี้ ก็ก่อนที่แผ่นดินจะไหวเนี่ยก็มีอากาศหนาวด้วยบ้านผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ใช่หน้าหนาวแล้วนะครับ กลางวันร้อนกลางคืนหนาวอะไรแบบนี้ แล้วก็ไก่ที่บ้านผมเนี่ยก่อนแผ่นดินไหววันนั้นนะครับไก่ป่าผมเนี่ยดิ้นไปดิ้นมาเลยทุกวันผมขังไว้ใน กรงเนี่ยมันไม่ดิ้นนะครับวันนั้นไม่รู้ว่าทำไมมันดิ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันรู้สึกถึงแผ่นดินจะไหวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่า เดี๋ยวผมจะเดิน เดี๋ยวผมจะส่องรอบๆให้ทุกคนดูนะครับ ว่าตอนนี้เป็นกันยังไง นี้ฝนก็ปล่อยๆรู้สึกสดชื่นนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยร้อนจัดเลย ร้อนจี ก็บ้านจงก็อยู่แค่ข้างล่างนั้นนะครับ ส่วนบริเวณรอบๆก็เป็นพวก ป่าพงป่าไผ่อะไรแถวนู้น มีนกขุนทองร้องด้วย นกขุนทองร้องแล้วก็ฟ้าร้องนะครับตอนนี้ จะเห็นหยดน้ำฝนหยดติ๊ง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 ใส่หน้าเลนเลย โอ้ถึงแล้วบ้านจง ก็ จงไม่อยู่นะครับไม่รู้จงไปไหน ถ้าอยู่เนี่ยรถจะจอดตรงหน้าบ้านนั้นเลย ตอนนี้ฟากฝั่งนู้นเนี่ยรู้สึกว่าฝนจะหนักกว่าฟากนี้นะครับได้ยินเสียงฝนถล่มฟากนู้นบนพวกใบไม้อะไรต่างๆก็น่าจะพอดีน่าจะแรงพอดีกับฝั่งนี้นะครับแต่ว่าฝั่งนู้นมัน มีพวกใบตองนะครับมันก็เลย ได้ยินเสียงชัดกว่า เลยฟ้าร้อง เสียงนกขุนทองด้วย นกขุนทองช่วงนี้มันมีลูกอ่อนนะครับไม่รู้ว่ามีลูกอ่อนหรือเปล่า มันถึงร้องต่ำมาก จงไม่อยู่เนี่ยบ้านจงรู้สึกเงียบๆนะครับ นกขุนทองร้องหาลูกหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านจงกันก่อนนะครับว่าตอนนี้บ้านจงเป็นยังไงในวันที่ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ ฟ้าร้องกระหน่ำบนฟ้าเลย ก็นี่เป็นบรรยากาศจง ในวันที่ฝนตกปล่อยๆก็ข้างในก็จะเป็น อย่างนี้ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ คือว่าบ้านจงมีอะไรน่าดูบ้างในตอนนี้ โอ้ มีพวกสายยาง ก็มีกระป๊อกพ่นยา 3-4 อัน ก็นี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงไก่จง นี่ เป็นกระสอบเลยไม่รู้ว่ากี่กระสอบ1 2 3 4 5มัน 5-6 กระสอบ เป็นข้าวโพดที่เก็บจากไร่จงนะครับจงปลูกเองนี่ ตรงนี้จะมีน้ำซึมหน่อยๆตรงนั้นเลย นี่บรรยากาศภายนอก ฝนติ๊ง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 เลย ถ้าจงอยู่เนี่ยบรรยากาศน่านอนเลยทีเดียว จงเนี่ยส่วนมากก็จะนอนอยู่แล้วนะครับ นอนกลางวันทำงานกลางคืนอะไรแบบนี้ ในนี้จงก็ล็อกไว้ละนี่ ล็อกแม่กุญแจไว้แต่ว่าไม่รู้ล็อกข้างในหรือว่าข้างนอกนะครับถ้าล็อกแบบนี้เนี่ยล็อกไม่ได้ชัวร์ ก็แค่ส่องๆข้างในให้ดูกันนะครับเพราะว่าผมไม่เข้าไปละ นี่เลยข้างในมันมืดๆแบบนี้ ข้างนอกก็สว่างข้างในมืดๆไม่มีไฟฉายด้วยวันนี้ ก็ไปทางไปชั้นบน ก็เมื่อก่อนผมมาเนี่ยผมแอบเข้าบ้านจงแต่ว่าตอนนี้ไม่แอบเข้าแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรให้ต้องแอบเข้าไปดูละเคยดูแล้วนะครับ ก็บรรยากาศภายนอก นี่เลยเป็นลานที่จงสร้างไว้ต้อนรับแขกนะครับ หรือว่าพวกผมนั่นเองผมยังไม่ได้มาถ่ายเลยวันนี้ก็เลยมาถ่ายทุกคนดูนะครับหลังจากที่จง สร้างไอ้ลานตรงนี้ต้อนรับ ไอราชวงศ์แล้วก็วรวิทย์อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ผมสงสัยอยู่ว่าทำไมนกขุนทองมันชอบร้องตอนนี้ มันมีลูกอ่อนหรือเปล่า ร้องมาจากป่าฝั่งทางด้านนู้น ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นหุ่นไล่กาจงนะครับ ตัวนี้มันจะหมุนแล้วก็ มันจะมีกระดิ่งวัวโอ้โหตอนนี้ อะโวคาโดจง ออกแล้วเหรอ โอ้ออกเยอะสุดๆเป็นพวงๆเลยแต่ยังไม่แก่ นี่ โอ้โหเป็นต้นไปหมด ต้นเนี่ยถ้าจะสมน่าดูเลยนี่ ห้อยตรงเต็งเต็มไปหมดเลย นี่หุ่นไล่กาที่เมื่อกี้ผมชี้ให้ดู เวลาลมมาเนี่ยมันจะดังตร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 งแบบนี้นี่ กระดิ่งวัวนี่ตรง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 แบบนี้ มันไล่พวกเหยี่ยวพวกอินทรีที่มาจับไก่จงด้วยนะครับเวลาจงไม่อยู่ มันก็ช่วยไล่ด้วย ก็เดี๋ยวผมจะวางสัมภาระของผมไว้ ตรงใต้บ้านจงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างบ้านจงว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เนี่ยกระทอผมก็เอามาไว้นี่เลย ดูข้างล่างซิว่าตอนนี้จงมีไก่อีกอยู่ไหม ตอนนี้รู้สึกว่าไก่จงน่าจะหมดละไม่เหลือสักตัว แค่ตัวผู้กับตัวเมียไม่กี่ตัวนะครับ นี่คอนโดไก่ของจง ตอนนี้ก็ผุพังเรียบร้อยละ ผุพังตามกาลเวลานะครับ นี่เลยมีแต่คอกไก่ละไม่มีไก่ละ บ่อน้ำ ก็แห้งละ หน้าแล้งแล้งเกินจงไม่ ดูดน้ำมาใช้เลย มันก็เป็นห้องน้ำ ก็เป็นถังพ่นยา มีน้ำอยู่ด้วย ก็นี่เป็นลานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ ลานนอนฟังเสียงธรรมชาติ คือบนเปลนี่เลย ฟังอย่างสบาย ตรงนู้นเนี่ยมีต้นไทรต้นหนึ่งด้วยนะครับ ต้นนั้นเลยใหญ่มากต้นนั้น แต่ว่าไปไม่ได้เป็นป่าหินอย่างเดียว ตอนนี้รู้สึกว่าฟ้าร้อง หนักมากตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนหลังคาแล้วก็ชั้น2ก็เดี๋ยวเราดูบ้านจงแค่นี้กันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสวนอะโวคาโดของผมข้างล่างกัน ว่าเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ ฝนเริ่มเบาละ ฝนไม่หนักนะครับรอบนี้ ก็นี่เลยเป็นบ้าน ที่สวนผมก็ติดไร่จงนี่แหละครับนี่เลย เป็นแนวเขตตรงที่รั้วนี้นะครับ ก็สวนอะโวคาโดผมตอนนี้อะโวคาโดก็ เริ่มโต ในน้ำก็จะสดชื่นสดชื่นหน่อย แต่น้ำมันไม่ทะลุข้างล่างนะครับเพราะว่า เบาเกิน ดูถนนยังไม่แห้งเลยยังไม่เปียกเลยไม่ใช่ไม่แห้งยังไม่เปียกเลยนะครับนี่ แห้งก๊อกเลย นี่ไปนู่น บางต้นที่ใหญ่บางต้นที่เล็กก็ มีต้นที่ยังไม่เสียบยอดเยอะแยะนะครับส่วนมากก็ยังไม่เสียบ ครึ่งต่อครึ่งเลย เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนู้นกันเดี๋ยวผมจะไปเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็ถ่ายฝั่งนู้นมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่าบรรยากาศวันนี้ฝนตก เป็นยังไงกัน ผมก็เดินมาถึงฝั่งนี้แล้วนู่นเลยบ้านผมที่เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนู้นถ่ายมาฝั่งนี้ ก็ไร่อะโวคาโดของผมตอนนี้เนี่ย รกมากๆเลยนะครับนี่ หน้าแล้งนี้ไม่ได้มาฟันหญ้าไม่ได้อะไรเลย ก็ให้มันเหี่ยวแห้งไปอย่างนี้นะครับ ต้นพวกนี้เนี่ยเช่นต้นนี้ยังไม่เสียบยอดนะครับเดี๋ยวต้องมาตัดแล้วก็เสียบยอดใหม่ เราไปดูต้นอื่นดีกว่า โอ้ยฝนเริ่มหนักอีกแล้ว ธรรมดาภูเขาฝั่งนู้นนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ หน้าฝนเนี่ยมันจะเขียวชอุ่มเลย แต่ตอนนี้เนี่ยหน้าแล้งนะครับมันก็เลย เห็นโล่งๆหน่อย ตรงนั้นเป็นหน้าผาทั้งนั้นนะครับบริเวณตรงนั้น แต่พอดีกล้องผมมันซูมไม่ได้ก็เลย ซูมให้ทุกคนเห็นพวกหินพวกอะไรไม่ได้นะครับ นี่มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ เตรียมรับฝนนะครับใบอ่อนออกมาแล้วตอนนี้ ก็ไล่บนนู้นนะครับเป็นจุดที่ผม ถ่ายให้ทุกคนดูว่าอาผมเนี่ยมาทำไร่ปลูกขิงข้างบนเลย ก็มีคนเดินตามมาด้วยไม่รู้ใคร นู่น โอ้ พม่านี่นะครับพม่าเข้ามาทำอะไรกันก็ไม่รู้ กำลังเดินมาเลย3 คน เดี๋ยวถามสิครับว่าเขาไปไหนกัน
ไปที่ก่อ
อะ ซื้อของที่ไหน
ที่นี่
นี่เหรอ ยังอยู่พ่อเลี้ยงอะไร
ปลปอก
พ่อเลี้ยงปั้ว
ปอก
อยู่ที่ไหนต้นมะม่วงเหรอ
ปอกปอก
พ่อเลี้ยงโป๊ก
อ่า
อยู่ที่ไหนไร่ที่ไหน
ประมาณเนี้ยเลย
ในขโมย
อ๋อข้างบนนี่เหรอปลูกขิงเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ มาจากไหน
ฮะปั๊ม
<laughs>
เองอ่ะเองไปก็แล้ว
ถามก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ <laughs> เขาบอกเขาไปซื้อของฝั่งนู้นแต่ว่าโอ้โห ไม่รู้ไปซื้อของอะไรข้างฝั่งนู้นมี ชาวบ้านเขาเปิดร้านขายของด้วยนะครับ ก็3 คนนี้มาเป็นลูกน้องเขาปลูกขิง ก็มา เย็นๆเลิกงานก็มาซื้อของนะครับ เขาไปซื้อของคุยไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย ก็พักให้ฝนหยุดแป๊บนึงก่อนค่อยเดินทางกลับบ้านกันนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดละ พักก่อนแป๊บนึง ก็โอเคครับก็พักสักครู่หนึ่งตอนนี้ฝนก็ เริ่มหยุดละเสียงดังแค่ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กทีไม่ค่อยทีแล้วนะครับก็ฝนน่าจะหยุดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง จากสวนอะโวคาโดของผมแล้วก็จากบ้านจงกัน ก็วันนี้ก็จงไม่อยู่นะครับก็พามาดูบ้านจงคร่าวๆแล้วก็ สวนอะโวคาโดของผมในวันที่ฝนตกนะครับก็ เจอกันใหม่รอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยจะพา หลายคนนะครับรวมทีมมานอนบ้านจงกันดีกว่านะครับรอให้จงว่างๆก่อนแล้วก็ ถ้ามาเจอจงแล้วเราค่อยมานอนกันนะครับเพราะว่าจงเนี่ยสั่งแคร่ต้อนรับพวกผมแล้วแต่ว่ายังไม่ มาเลย ก็ไว้ ที่ต้นฝนหรือว่าอีกไม่กี่อาทิตย์หรือว่ายังไงนะครับค่อยมากัน สำหรับวันนี้ผม JomYoot ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นี่เลยบ้านจง